بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين نسأل الله عز وجل أن يمن علينا بالأدب الكريم والخلق القويم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่วิทยุเสียงอิสลาม ขณะนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านกำลังรับฟังรายการมารยาทในอิสลาม ซึ่งสรุปความโดยนายมุฮัมมัดฟาดินดวงประภัส จากหนังสือأحاديث الأخلاق เรียบเรียงโดยท่านเชคอับดุลรซากอิบนุอับดุลมุฮซินอันบะดัร ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมารยาทอันงดงาม และเที่ยงตรงให้กับพวกเราด้วยเถิดอัลลอฮุมะอามีน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ การอกตัญญูต่อบุพการีถือเป็นบาปใหญ่ที่ร้ายแรง และถือเป็นพฤติกรรมที่ ทำให้มารยาทนั้นเสียหาย โดยได้มีหะดีษระบุถึง โทษภัยของการอกตัญญูต่อบุพการีเอาไว้ รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า รอกิมะอังฟุซุมมะรอกิมะอังฟุ ซุมมะรอกิมะอังฟุ กีละมันยารอซูลุลลอฮ์ กาละมันอัดรกะอะบะวัยฮิอินดัลกิบัร อะฮะดุฮุมาเอากิลัยฮิมาฟะลัมยัดคุลิลญันนะฮ์รอวาฮุมุสลิม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ขอให้จมูกของคนหนึ่งคนใดได้ถูก กดลงไปกับดิน อันเป็นสำนวนซึ่งหมายถึงขออัลลอฮ์ได้ทำให้เขา หายนะหรือได้ทำให้เขานั้นต่ำต้อย ซึ่งซอฮาบะห์ได้ถามว่าใครกันหรือยารอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่า ผู้ที่บุพการีทั้งสองของเขาแก่ชรา หรือคนหนึ่งคนใดจากท่านทั้งสองได้แก่ชรา แล้วเขาไม่ได้เข้าสวรรค์อันหมายถึงมิได้ปรนนิบัติท่านทั้งสองจนเป็นสาเหตุให้ได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และได้ปรากฏหะดีษในสำนวนคล้ายกันนี้ซึ่งเป็นรายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรี ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นมิมบัรท่านได้กล่าวคำว่าอามีนถึงสามครั้ง และซอฮาบะห์ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าทำไมท่านถึงได้กล่าวอามีน ท่านได้ตอบว่า ท่านจิบรีลได้มากล่าวดุอาในขณะที่ท่านนั้นได้ขึ้นมิมบัร ถึงสามดุอาด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือ รอกิมะอังฟุอับดินอัดรกะบะวัยฮิเอาอะฮะดะฮุมาลัมยุดคิลฮุลญันนะห์ ขอให้จมูกของบ่าวผู้ที่บุพการีทั้งสองของเขา หรือคนหนึ่งคนใด ได้แก่ชราแล้วเขาไม่ได้เข้าสวรรค์ จมลงดินเสียเถิด อันหมายถึง ให้ได้รับความหายนะและต่ำต้อย และมีหะดีษ อีกหลายต่อหลายบทที่ถูกรายงานเอาไว้ในสำนวนเดียวกันนี้สำทับให้เราได้ทราบว่าการปรนนิบัติ ดีต่อท่านทั้งสองนั้นเป็นวาญิบเหนือบ่าวของอัลลอฮ์ ผู้ที่มีสถานะเป็นลูก ทั้งในยามที่ท่านทั้งสองนั้นปกติหรือในยามที่ท่านทั้งสองนั้นแก่ชรา โดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้อย่างครอบคลุมถึงการปรนนิบัติท่านทั้งสองว่าวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา และให้ปฏิบัติดีกับบุพการีทั้งสองหรือในอายะห์ที่ว่าฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟินและอย่าได้กล่าวกับท่านทั้งสองด้วยเสียงอุฟ อันหมายถึงเสียงที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะความไม่พอใจ หรือในอายะห์ที่ว่าวะกุลละฮุมากอลันกะรีมา และจงกล่าวกับท่านทั้งสองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนอ่อนหวานและให้เกียรติ หรืออีกหลายต่อหลายอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้พูดดีกับท่านทั้งสอง อันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่าเรื่องเล็กๆอย่างคำพูดอัลลอฮ์ได้ใช้ให้พูดด้วยลักษณะที่ดีกับท่านทั้งสองและเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องใหญ่กว่านั้น จึงถูกครอบคลุมให้เราปฏิบัติดีกับท่านทั้งสองไปโดยปริยาย และเช่นเดียวกัน สำหรับผู้ที่ประพันธ์หนังสือท่านเชคอับดุลรซากบุตรของท่านเชคอับดุลมุฮซินฮะฟิซะฮุมัลลอฮุตะอาลา ได้เป็นแบบอย่างให้กับเราในเรื่องของการปรนนิบัติ และให้เกียรติกับบุพการีของท่าน ผู้คนในละแวกบ้านของท่านเชคอับดุลรซากนั้นมักจะพบเห็นภาพที่ท่านนั้นเข็นคุณพ่อของท่านที่นั่งวีลแชร์ไปละหมาดที่มัสยิดอยู่เป็นประจำและเป็นที่ทราบกันดีว่าหากสถานที่ตรงนั้นมีคุณพ่อของท่านอยู่ ท่านจะไม่ตอบปัญหาศาสนาใดๆและให้เกียรติคุณพ่อเป็นผู้ตอบ คำถามต่างๆเหล่านั้นแทนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพระนามอันวิจิตรและคุณลักษณะอันสูงส่งของพระองค์ ขอพระองค์ได้ทรงทำให้พวกเราทุกคนนั้นมีมารยาทอันดีงามและประทานริซกีให้เราได้ปฏิบัติตามความรู้ และปรับปรุงการงานของพวกเราด้วยเถิดอัลลอฮุมะอามีนวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมวะบารักะอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์